สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงปักษ์แรกของเดือนมกราคมกันนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ วันนี้เป็นคิวของชาวกุมภ์ค่ะ การแบ่งวันที่ตามวันเกิดก็ได้ทั้งตะวันตกแล้วก็ไทยนะคะ เพราะว่าเป็นการเปิดให้ทั่วไปเนาะ ถ้าอยากดูส่วนตัวเนี่ยก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามได้นะคะ มาค่ะ เรามาเริ่มกันเลย กองแรกก็จะเป็นตัวตนของคุณกุมภ์นะคะ กองที่สองตัวตนของคนรักนะคะ แล้วก็บทสรุปค่ะ ท้ายสำรับนะคะ คุณได้ไพ่สามคทากับหัว ช่วงนี้จะมีการปล่อยวางมากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดเคยคาดหวังอะไรบางอย่าง หรือว่าเราคอยอะไรบางอย่างเนี่ย แล้วรู้สึกว่ามันอาจจะมาช้านะคะ หรือว่าเป็นไปได้ยากเนี่ย เมย์ก็มองว่าคุณจะมีการลดความคาดหวังตรงนั้นลงนะคะ ก็จะทำให้เกิดความสบายใจได้ทันทีนะคะ มาดูค่ะ พลังงานของตัวคุณ อัศวินถือคทากับหัวนะคะเรื่องราวบางอย่างเราก็ไม่สามารถควบคุมได้นะคะ แต่ว่าสิ่งเดียวที่เราควบคุมได้ก็คืออารมณ์ของเราเอง เวลาที่มีอะไรที่มันขัดใจเรานะคะ ก็อยากให้คุณเนี่ยควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดี แล้วก็หาวิธีรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ที่อาจจะไม่ได้ดั่งใจให้ดีที่สุดนะคะ โดยเฉพาะเรื่องความรักนะคะ อย่าใจร้อนเนาะ ใบต่อมาเป็นเด็กถือเหรียญนะคะ ขึ้นกับหัว อันนี้ก็ชัดเจนว่าบางอย่างเนี่ยมันอาจจะต้องอาศัยเวลาในการแก้ไขนะคะ หรือว่าหาให้มันเป็นไปในแบบที่เราต้องการนะคะ แต่ว่าสิ่งที่คุณคาดหวังไว้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นแน่นอน เพียงแต่ว่ามันจะค่อยๆอาจคลี่คลายไปทีละอย่างนะคะ ต้องอาศัยเวลาเนาะ แล้วก็มีไพ่เลเวอร์นะคะ เมย์มองว่าความสัมพันธ์เนี่ยยังดีอยู่ เพราะว่าคุณยังมีความเข้าใจหรือว่าความเป็นคู่กันอยู่นะคะ ยังอยากไปต่อนะคะ ถ้ามันมีอะไรที่เป็นอุปสรรคเนี่ยก็มองว่าเป็นแค่เรื่องเล็กน้อยนะ ถ้าเกี่ยวความรักนะคะ แล้วก็อัศวินถือถ้วยนะคะ ใครที่เคยมีปัญหาก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะมีการปรับความเข้าใจได้นะคะ ท้ายที่สุดความรักจะเดินหน้า ใครไม่มีปัญหาก็หมายถึงการพัฒนาความสัมพันธ์กันไปได้เรื่อยๆนะคะ มาดูพลังงานคนรักค่ะ สองเหรียญนะคะ อาจจะงานเยอะนะคะ ต้องแบ่งเวลาให้กับเรื่องงานแล้วก็เรื่องของความรักหรือครอบครัวนะคะ ก็ยุ่งนิดนึงนะคะสำหรับเขาช่วงนี้อาจจะเหนื่อยนิดนึง ห้าถ้วยกับหัวนะคะ เรื่องราวที่เคยทำให้เขาไม่สบายใจเนี่ยผ่านพ้นไปแล้วค่ะ ช่วงนี้สภาพจิตใจเขาจะดีขึ้น ถ้าเคยมีปัญหาเคยงอนเนี่ยนะคะ ก็จะผ่อนคลายตรงนี้ลงไปมากนะคะใบต่อมาเป็นอัศวินถือดาบนะคะ ก็จะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นในชีวิตเขาแบบรวดเร็วนะคะ อาจจะมีการเดินทางประกอบด้วยนะคะ แล้วก็คู่ไหนที่อาจจะเคยมีปัญหาเนี่ยมันอาจจะหมายถึงการแก้ไขปัญหาได้นะคะ โดยทางฝั่งคนรักเนี่ยเป็นคนรับผิดชอบนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายเป็นไพ่แห่งการประสบความสำเร็จนะคะ หกคทา ก็มองว่าไม่ว่าเขาทำอะไรอยู่ในช่วงนี้นะคะ อาจจะแบบงานหนักนิดนึงหรือตึงเครียดนิดนึงเนี่ย แต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยจะได้รางวัลเป็นการประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน แล้วก็ถ้าเรื่องความรักเนี่ยมันก็หมายถึงท้ายที่สุดเมื่อเคลียร์งานทุกอย่างได้เนี่ยเขาก็จะมาให้ความสำคัญกับความรักอย่างเต็มที่นะคะ เหมือนกับว่าขี่ม้าขาวกลับบ้านมาหาคุณอะไรแบบนี้นะคะ มาให้เวลาคุณนะคะ ไพ่บทสรุปนะคะใบแรกเป็นหกเหรียญ เรื่องการงานการเงินนะคะดีนะคะมีความสมดุลนะคะสามารถที่จะจัดการรายรับรายจ่ายได้ดีนะคะโดยเฉพาะคนที่แต่งงานกันแล้วนะคะเรื่องเงินไม่มีปัญหาเลยแล้วก็เรื่องของหัวใจนะคะก็เป็นความรักที่บริสุทธิ์นะคะให้ได้รับที่เท่ากันแล้วก็ไม่ได้หวังผลตอบแทนนะใบต่อมาเป็น Emperor นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณสองคนมีความมั่นคงนะคะแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้แบบมีสถานะที่มั่นคงมากในตอนนี้บอกเลยว่าความสัมพันธ์นี้มีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือการแต่งงานการใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ ใบต่อมาเป็นแปดดาบกลับหัวโหนี่ดีมากปัญหาที่เคยมีระหว่างคุณสองคนหรือว่าปัญหาส่วนตัวก็ได้เนี่ยนะคะที่มันค่อนข้างใหญ่เนี่ยมันจะจบลงได้ตั้งแต่ปักแรกนี้เลยนะคะต้อนรับต้นปีอย่าง สวยงามนะคะแล้วก็เจ็ดถ้วยนะคะอาจจะมีอะไรเข้ามาพร้อมๆกันเยอะช่วงนี้นะมองว่าน่าจะเป็นฝั่งของคนรักนี่แหละที่เขาอาจจะงานเยอะนะคะแต่ก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเขาเนี่ยก็จะสามารถแบ่งเวลามาดูแลคุณหรือว่าดูแลครอบครัวได้นะคะก็มองว่าเมื่อผ่านเรื่องของความยากตรงนี้ยุ่งยากตรงนี้ค่ะเรื่องงานเคลียร์ไปได้แล้วเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาของครอบครัวนะคะ โดยรวมแล้วดีมากนะคะเดี๋ยวเรามาต่อที่ไพ่ Oracle ค่ะ เริ่มจาก Romance Angels นะคะสำหรับแรก Past Life Relationship นะคะมี Getting to know each other แล้วก็ Retreat คุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันนะคะตามกันมาตั้งแต่อดีตชาติเลยนะคะแล้วก็ เมื่อได้กลับมาเจอกันเนี่ยนะคะก็เหมือนกับเป็นรักแรกพบนะคะสามารถสานต่อกันได้นะแล้วก็ส่วนใหญ่อะความรักที่มาตั้งแต่อดีตชาติเนี่ยมันมักจะมีกรรมเก่าต่อกันนะคะเมย์มองว่าเมื่อคุณได้ ผ่านพ้นช่วงการใช้กรรมต่อกันไปแล้วเนี่ยคุณก็สามารถที่จะกลับมาครองคู่กันได้นะคะในชาตินี้นะคะ แล้วก็ keyword สำคัญของความรักของคุณเนี่ยนะคะก็คือการ พยายามที่จะเรียนรู้นิสัยใจคอแล้วก็ตัวตนที่แท้จริงของกันและกันแล้วก็ยอมรับในตัวตนของกันและกันนะคะอย่าพยายามเปลี่ยนคนรักก็จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันราบรื่นนะคะแล้วก็มีปัญหาน้อยที่สุดนะ ก็เหมือนไพ่ท้ายสำรับละค่ะที่ขึ้นมาเป็นสามคาถาที่กลับหัวคือว่าลดความคาดหวังลงนะคะมันก็จะมีความสุขได้ทันทีเนาะ เดี๋ยวเรามาต่อที่ Angel Answer นะคะ If you believe นะคะ Compromise แล้วก็ Perfect Timing ถ้าคุณมีความเชื่อมั่นนะคะเชื่อมั่นในตัวเองค่ะเชื่อมั่นในศักยภาพตัวเองนะคะคุณสามารถจะประสบความสำเร็จได้ทุกอย่างนะคะช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของคุณแล้วนะคะอยากทำอะไรลงมือทำได้เลยนะคะแล้วก็ทุกปัญหาเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขได้หมดหาทางออกได้หมดนะคะส่วนถ้าเป็นเรื่องความรักเช่นเดียวกันนะคะต้องมีความเชื่อมั่นศรัทธาในความรักนะคะแล้วก็คุณสองคนเนี่ยเป็นคู่ที่เป็นเนื้อคู่กันอยู่แล้วนะคะถ้ามีปัญหามีอุปสรรคก่อนนะคะเนื่องด้วยมาจากกรรมเก่าเนี่ยก็จะสามารถ compromise กันได้หรือว่ารอมชอมกันได้ค่ะแล้วก็สามารถที่จะลงเอยกันได้แน่นอนนะคะ Message นะคะที่เขาฝากบอกถึงคุณในปักษ์แรกนะคะ I wish things could be different นะคะ ก็สำหรับท่านไหนที่คบกันมานานแล้วนะคะ มีมองว่าในอดีตที่ผ่านมามันอาจจะเคยมีความผิดพลาดอะไรบางอย่างที่กระทำต่อกัน แล้วก็คนรักเนี่ยเขารู้สึกเสียใจนะคะ แล้วก็เขาก็หวังว่าเขาสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นได้นะคะ ที่เขาอาจจะทำผิดพลาดไปนะ ก็เหมือนเป็นคำขอโทษจากเขาถึงคุณนะคะ ก็น่ารักมากนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณชาวกุมและก็ชาวสองทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมนะ ถ้าคุณชอบคำทำนายนี้นะคะ พิมพ์น้อมรับได้เลย แล้วก็ถ้าสนใจจะปรึกษาส่วนตัวก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ